กินเลยเก็บผักกระโดนป้าเนี่ยเอาขึ้นเอนเอขี่ไม่นักขึ้นไปเก็บอันไหนี่โบาพเราค่ะวูบพี่นั่งเลย่นั่งนั่งลงมาเลยพี่นั่งได้ได้ไ,ได้จุ่มจุ่มข้างใหญ่ๆเนี่ยเออแม่งจมก๊ อู้มีหดดอกอ็หมางน,น,น,นะสีเทีบยบไห้กินกบปลาปลาเจยวปูเจยวปลาเงีะเาบอกว่าห้บักดนดเงี้ยพดีกิเลเพักกระดดเนียกระโดนเนียองแด้เดอนี่ักกระโดนเากินก็พอแม่งจงโจะพิเศ ลาปูลาปลากระเสรพี่เนาะหมาคุณจะมีนะเนี่ยข้างหน้าดอกกนะฮะเออไหนะหันดูยคพี่องม่งแนดอกขาติ๋วนะฮะเด็กขาติวกำลังเป็นดอกทุกคนน,นี่ข้างหน้นานะนี่ก็ดืเก็บเอาคะนี่ใส่แงเขียกแกงปลา เก่แเ่แก่แสูงเล้วแม่เขาบอกจิ้งจุ้งๆวงเผือกงเผืเผิอ้นตัวทีอะไนาะขึ้นหนน พี่น้องได้แล้วพักตีวเฮาอู้ได้ทั้งพักกระโดดได้เสียพี่นทั้งพักขี้พักกระโดดพักตีวก็พักกระโดดนะทุกคนพี่น้องเห็ดหัวแล้วก็ไผก็เอาออกไปในแล้วเหดอ่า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 ่อ่กินี่สบาน้าล บป็นย่ากัดเป็นย oh. ากัดมาหอดเลยเด้อทุกคนเด้อมาหอดเลยอะทุกคนเนาะเตรียมไว้ปลูกย่างขึ้นเด้ออ๋อแข่งขันถือมาเด้อขด้น สบายดียนี่้ตนนััเข้าสูสองซาวดีนคือเก่าหลังจากฝนตกกเถื่อหาม้องเถื่อเมื่อนี้ฮก็เลยสิวาล,ลองไปอูดมันจงด้วยเพีองเดอ้เอเพราะมันสิมีหรือบอเพราะว่าย่มพ้นแล้วมันหนาสิเขาโกนเขาหูมือเลี้ยงกับไปทเนแล้ว้นนเานาะ đó hả gì không ที่นอกเด็กกวนนีเนาะต่สิมีหรือบ่มาลุ่นกันนะทุกคนเราเลยข้องผีทำไดพามาหามาจะทเนี่ยนมาใช้ไหมเด้รกมาใช้ไหมเปลือกอุปกรณ์ก็ด้ที่นออ่ะหัวปกรเปลียนเครือดึงเครืองหัวปกรเปรียมอุปกรณ์้พี่นอกถ้เครือมาจี่คับจะไม่คิดม เอากระสิมัดใน,นสายเลยเชื่อว่าจะเอาอดนะูอดอูดมุ่งจงหนะ้าห้าอูดแพาบ้านก็จะอดูดที่ยาวเลยนากระสิมัดหลุดจะไาที่นึงก็ เดี๋ยวบางคนไม่ขี่ละะขี่ขี่มเห็นหอยขี่อย่าได้แหละเอ้ยขีนเด็จป็นแาบมีแหละมาหลุดกันยาิมีอ่ะฮะออม่พี่นนอถักปะอ่นยง้าวเอาขึนนะฮะเอาขึ้น เอาไั de de ้กินน่ดีกว่าถามว่าไม่้เนาะถามนี่เด็ดแน่ๆนี่กำนังคร่เเอาคืนเท่งๆรนนะมีไฟสีหมอเลยเออไปเยม่

เห็นสองตัวพี่นนองเอเนี่ฉัรูแล้วนะเห็นสอตัวนแบบนีได้ตัวมตดเเต็มปล่อยไปะนะมีสตัวนาแง่ไข่หมดนนมีสองตัวเอตมันก็มนี่เลน้อยะตงแงะไรบ้างกพี่น้องมีสีตัวนึงไปแล้วนี่ยปล่อยพิ่ไปซะนะไป ตัวนี้พอ้าเราไม่ห้อยคนอูดเตัวนั้น้ำไม่ห้อยคนอูดเอ้าอ,อ่วนอนสิดเาไพ่ชายช่กิ่ใหามันติด <c oughs> เอออไพ่ขึ้นไปตอยางเงาะเนาะ,นะง,งานนี้ต้งขึ้นมือซาดีนเลยขอบานเนะ มันบ่มีสาริเด้อเพียงเท่านั้นมันว่านี่เอ้อสิหายเนาะพี่น้องโอ้ยมันบ่ทะฮะไปเก็บเอาแน่บักบ้องบ่กินอันนี้แม่นนําเนาะอันนี้เนาะนี่ๆๆสารินี่กว่าเดียมปังๆนํามาเลยนี่เนาะนี่เด้อเอามาต้มโจ้โอ๋กวนนี่มีนะพี่น้องกําลังตายเด้อแม่ตาเด้อ รประปานัดช็อปแล้วค่ะนะคะดีดีกำลังใจนั่นแหละใสหมากกำลังใจลงมากน้อง

นะมันเต็ดได้เป็นแบบเดินเด้อทุกคนเพราะว่าแมงจกๆนั้นบ่มีปี๊บใบฉดิบเอิ้นแมงจกๆใบเหนาะก็แมงเนี่ห้ามดิมันลงมาหน่อย๊ยตัวนี้ใหญ่เด้อหดทุกคนนี่ตัวมันนะให้เบิ่งแบบชัดเจนกรสิเป็นตองแบบนี้เลยนี่นี่เจลาท้องถิ่นก็สิเอิดแตกต่างกันนะทุกคนมันอยู่ในกลวนไม้นี่แหละขี้มันก็สิเป็นเม็ดๆอยูนน้นทุกคนเก็บอ้าว

เช็ดข่อนแล้วมันกวรนายผายะเถิงมันกับไลงมานี่นี่นะแต่เลอมีผลเลยนี่ๆนีแหละมันลงมานี่ๆเออแม่ได้เลเ้งไหมเียงต่รฮะอ้ตยังไงนะอ้มันเลี้ยงคนอันนี้ไงได้พี่เนาะคนนี่เดนตลงมาเดี๋ยวาบะเถิงมัน Nãy mình tiện luôn à đi, đi đi đi, tiện lông ngoài rồi nè Tiện lông à đi, tiện lông ngoài đi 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 lông ngoài lại tôi nhói Nè, họa nó Tải lông sao Tải lông ngoài Tải lông ngoài là được hơn

ลักษณะเปือนักษณะเดี๋ยวพี่น้องค้ามกับสีโค้งๆแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องแม่งจงโจ้ฮะนะไข่กรเทิมันแหนแมวก่อน่เนี่ยเอากลมาหลังจะเป็นเดือดห้าสิบวยะทเดี๋ยวแม่งจงโจ้ได้ได้ำเดียว ผ้าเยากเทิงมันเป็นได้เอากะสเอามาขวดเลยนะคินกระเรือระเือกชกกระเอกันพายวรปนจิห่ยนะวกกับนะ นนข,ข,ขัวก็ได้ทุกคนเดี๋ยวแม่มาเบิ่งก่อนแม่ขวดไม่จงเูงทุกคนไม่ซุกไปคาเดียร์นี่โน่แม่วางก่อนแม่สิสุกเลยซุกคาเดียว์มมวยแม่กันชาซีอยู่ในตะกูนแม่งเลยทนะุกคนเดีย๋ยวทุกคนไม่จงโตะบพี่น้องเอื่น,นแม่งยังนี่ซุกหลือเ่แม่

Đi ra, ông vào hồ này đấy Trinh ừ. trinh Thao nhảy nhảy Chị không cái hao Ủa này Cũng ừ. ừ. cả đời Hơi Ừ,

嗯,<好>嗯，好，嗯好，嗯嗯，没事啊，有啥么病？